สวัสดีครับผม พบกับผมอาจารย์โต้งศักดิ์ศิลานะครับในรายการโหราพารวยนะครับท่านผู้ชมหรือสมาชิกไม่ต้องตกใจนะครับผมว่าวันนี้ เป็นผมแทนนะครับปกติแล้วจะเป็นของอาอาจารย์กิติภูมินะครับซึ่งอาจารย์กิติภูมินะครับท่านไปผ่าตัดต้อกระจกนะครับ ผ่าตัดต้อกระจกไม่สามารถ มาอัดรายการได้นะครับซึ่งผมก็ขออนุญาตมาดำเนินรายการแทนท่านก่อนนะครับเมื่อท่านหายดีแล้วนะครับผมอาจารย์กิติภูมิก็จะ มา มาอัดคลิปในรายการราหูพารวยอีกเช่นอีกอีกอีกเช่นเคยนะครับฟังผมไปก่อนนะครับก็ดาวเด่นประจำวันก็จะให้อีกสองตัวอีกเช่นเคยนะครับผมอ่าฮะเรามาดู วัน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 ของวันที่หกพฤศจิกากันเลยนะครับ เริ่มตั้งแต่ดาวจันทร์สองนะครับอยู่ในราศีมีนนะครับผมเป็นสมโนแห่งฤกษ์นะครับมาตรฐานเทวีโชคนะครับเกาะอยู่ลูกที่แปดมีดาวราหูแปดนะครับเป็นเจ้านวางนะครับตัวต่อไปนะครับดาวพุธสี่นะครับ อยู่ในราศีตุลนะครับเป็นเพชฌฆาตแห่งฤกษ์นะครับมาตรฐานก็อุจจาภิมุขนะครับเกาะอยู่ในลูกที่แปดมีดาวศุกร์หกเป็นเจ้านวางนะครับ ตัวต่อไปนะครับดาวพฤหัสหน้านะครับอยู่ในราศีมีนนะครับก็เป็นมาตรฐานราชาเป็นราชาแห่งฤกษ์นะครับแล้วก็มาตรฐานเกษตรนะครับเกาะอยู่ในลูกที่สองมีดาวอาทิตย์หนึ่งเป็นเจ้านวางนะครับตัวต่อไปนะครับดาวเสาร์เจ็ดนะครับอยู่ในราศีมังกรนั่นเองนะครับเป็นภูมิปโลแห่งฤกษ์นะครับมาตรฐานเกษตรเกาะอยู่ในลูกที่หกมีดาวพุธสี่เป็นเจ้านวางนะครับ ตัวต่อไปนะครับผม ดาวเกตเก้านะครับอยู่ในราศีธนูนะครับก็เป็นทลิโทแห่งฤกษ์ไม่มีเป็นทลิโทแห่งฤกษ์นะครับไม่มีมาตรฐานนะครับเกาะอยู่ในลูกที่สี่มีดาวจันทร์สองเป็นเจ้านวางนะครับแล้วก็อีกเช่นเคยนะครับก็จับตัวเด่นนะครับ อีกเช่นเคยได้แก่ตัวแรกก็คือดาวพุธสี่นะครับ ตัวต่อไปก็คือดาวเกตเก้านะครับสองตัวนี้สามารถเอาจับไป เขา <laughs> เรียกวิ่งลูดหรือจับสองตัวสามตัวแล้วแต่ท่านจะ พิจารณากันเลยครับเพราะว่าผมก็มีแค่เป็นแนวทางนะครับที่อยู่ในกลุ่มก็แต่ละอาจารย์ครับ ก็มีแนวทางของแต่ละคนนะครับผมก็ท่านใดที่ ต้องการเข้าร่วมกลุ่มนะครับพิมพ์ at sign นะครับโหราพารวยแปดแปดนะครับ เข้ามาแล้วนะครับเราก็จะมีแอดมินแนะนำให้ท่านนะครับเข้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับย้ำนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับก็เข้ามาแล้วก็จะมีแต่ละอาจารย์นะครับได้วางแผนแผนตัวเลขไว้ให้นะครับก็ เรารับประกันได้เลย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ในที่เราวางไว้นะครับ เข้า แล้วแต่สมาชิกจะจับตัวไหนดูของอาจารย์ท่านไหนท่านไหนครับเอาเอาเป็นหลักนะครับว่าเออท่านอาจารย์ท่านนี้เข้าเข้าเข้าอ่านี่ครับก็ หลายท่านไม่ว่าจะเป็นของอ่าป้ายทุกป้ายนะครับไม่ยอมแปะอาจารย์แปะอาจารย์แอ้ของอาจารย์ยานะครับในนั้นเรามีอยู่ในกลุ่มให้หมดสามารถจับเลือกได้นะครับผมก็ครับท่านใดที่เข้ามาแล้วนะครับ รับชมรับฟังทางใน YouTube หรือทางเพจนะครับฝากนะครับฝากนิดนึงฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารจากทางสถาบันนะครับก็ อีกนิดนึงนะครับผมขอโปรโมทการเรียนการสอนสักนิดนึงนะครับอีกเช่นเคยนะครับ วิชาเจ็ดตัวเก้าฐานนะครับของอาจารย์พลหนกฤษณะนะครับก็จะเปิดทางเดือนพฤศจิกาพฤศจิกายนนี้นะครับสามารถโทรมาสอบถาม สนใจมาที่เบอร์ที่ ศูนย์ เก้า สอง สาม หนึ่ง สาม สอง เจ็ด สอง สาม เราอันนี้ จะสอนทางออนไลน์นะครับผมแล้วก็โหราศาสตร์ไทยเบื้องต้นนะครับจะสอนฟรีของอาจารย์ยานะครับของท่านอาจารย์ยานะครับสอนฟรีของวันพฤหัสนะครับตั้งแต่ สิบโมงจนถึง สิบสองนาฬิกานะครับแล้วก็ ศาสตร์ทางด้านโงเ่เฮงนะครับใบหน้านะครับของอาจารย์วันนะครับ แล้วก็ทักษะมหายุคครับของท่านอาจารย์โนรีนะครับโนรีมีสิรินะครับ แล้วก็ เกี่ยวกับวิชาอาจารย์นก อาจารย์นกสิตาเขาเรียกโฮแกรม นะครับเขาเรียกวิชาโฮแกรมนะครับแล้วก็ไพ่ยิปซีโหนท้ายหนูนะครับแล้วก็เลขเด่นรายวันนะครับ ของอาจารย์แป๊ะนะครับแล้วก็ของอาจารย์กิ่งนะครับเป็นเกี่ยวกับวิชาไพ่ยิปซีเหมือนกันนะครับวิชาไพ่ยิปซีของเรามีเยอะทั้งไพ่ออราเคิลนะครับแล้วก็วิชาคนนกนะครับ เทคนิคการพยากรณ์ของอาจารย์ยานะครับแล้วก็วิชาลายมือนะครับ นะครับสามารถโทรมาสอบถามได้นะครับตามที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สาม หนึ่ง สาม สอง เจ็ด สอง สาม ได้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่วันอาทิตย์นะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม